านบ้านว่าได้ไปบำเพ็ญที่สวนป่านาบุญสามตั้งแต่เดือนกรกฎานะคะ ที่มีค่าย on onsite นะคะ สี่เดือนมามีความสุขมากค่ะ เพราะว่าได้ช่วยเหลือได้ดูแลคนอื่นด้วยนะคะ ค่ะจะมารายงานเท่านี้ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
เห็นเห็นพี่จิ๋วเปิดกล้องมาต้อนรับเลยนะคะ รู้สึกว่าดูแล ดู <laughs> แลนะคะ ดูแลสมาชิกสวนป่านาบุญสามดีเยี่ยมมากเลยค่ะ เชิญพี่จิ๋วก่อนเลยค่ะ
ค่ะ <laughs>
ขอบพระคุณค่ะครูเฉงเขามีเขามีเอ่อลูกไก่อ่ะท่านเป็นลูกไก่ด้วย แล้วท่านก็แบบน่ารักมากคือถึงจะอายุแปดสิบเนี่ยค่ะก็คือว่าโอ้โหท่าน คือจะบอกว่าสวนป่านาบุญสามเนี่ยช่วงหลังนี่คือรุ่นพี่จิตอาสาที่เป็นหน่วยพยาบาลทั้งหลายเราจะขาดแคลนหาไม่เจอก็เนี่ยค่ะมีลูกไก่เป็นรุ่นน้องเนี่ยท่านเป็นพยาบาลพอดีแล้วท่านก็มาดูแลคือท่านทำหน้าที่ทะเบียนพร้อมกับสัมภาษณ์คือดูแลแบบว่าละเอียดถี่ถ้วนเพราะว่าฝ่ายฝ่ายรับก็คือรับอย่างเดียวค่ะมาโอเคไม่มีปัญหามากค่ะ เสร็จเสร็จแล้วพอมาถึงกลายเป็นผู้ป่วยหนัก ก็จะก็จะมีท่านนี่แหละค่ะที่คอยได้ดูแลและท่านแบบเป็น buddy ของผู้สูงวัยเป็นทั้งแบบว่าผู้ตอนนี้ท่านมาเรียนรู้ในเรื่องของสื่อโซเชียลท่านก็จะบอกวิธีเข้าซูมเข้าออนไลน์โอ้ได้หลายหน้าที่อะค่ะก็เลยอ๋อมาให้กำลังใจช่วยเชียร์นำซ้ำท่านมาก่อนค่ายแล้วก็วันจบค่ายแล้วท่านก็ไม่กลับบ้านบางทีอยู่เกินอีกสองวันก็มีค่ะก็เลยอ๋อเนี่ยค่ะรุ่นน้องเนี่ยเพราะว่ารุ่นใหม่ไฟแรง <laughs> อายุเป็นเพียงตัวเลขค่ะ ยินดี ยินดีกับพี่แน่งน้อยค่ะเพราะว่าท่านท่านบอกว่าท่านไม่เข็ดมาครั้งแรกท่านหกล้มด้วยนะคะท่านบอกไม่เข็ดมาอีกมาอีก ค่ะท่านก็เลยเลยมีความรู้สึกว่าประทับใจค่ะเลยมาให้กำลังใจเชียร์เชียร์ค่ะสู้ๆค่ะพี่แน่งน้อยค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะอนุโมทนาค่ะ
ค่ะ สาธุค่ะ
ค่ะ เราไปต่อที่พี่แอดนะคะพี่แอดจะ